ได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนที่คนมั่งมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
อันนี้เป็นอาชีพ
ไม่มีแรง
สำรองแล้วก็จะว่าเป็นหลักเลยก็ได้ครับตอนนี้ เพราะว่าอาชีพ หลักจริงๆก็คือ สิ่งที่รักที่สุดก็คือร้องเพลงแหละครับ
ฉันแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้อง
เรื่องการร้องเพลงก็เงียบฉี่เลยครับ มีแต่รายจ่ายก็เลย ก็เลยปรึกษากับเพื่อนนะครับ แล้วก็ทุนเราก็ต่างคนต่างก็ มีไม่มากแล้วครับเปียร์แชร์ แล้วก็เอา สร้อยทองไปจำนำครับ ส่วนเพื่อนผมก็จำนำ สมบัติ ที่สุดท้ายเหมือนกันครับ แบบหลังจนฝาแล้วครับ
ใจยังอยู่ด้วยกัน แม้ คืนวัน จะเงียบเหงา
บางพื้นที่ก็ยังไม่ให้นักดนตรีเล่นนะครับ ซึ่งนักดนตรีทั้งประเทศเนี่ยครับก็ น่าจะเป็นไม่แน่ใจแต่น่าจะเป็นหลักหมื่นคน ที่ตกงานนะครับ ซึ่งถ้าห้ามนักดนตรีแค่ สามสี่ คนเล่นผมมองว่า มันไม่ใช่ต้นเหตุครับที่จะทำให้ติดโควิด ซึ่งนักดนตรีตอนนี้ลำบากมากๆครับผมหลายคนตกงาน บางคนก็มีงานกระปิบกระปอยนะครับ ในมุมมองส่วนตัวของผมแล้วก็อยากให้กำลังใจ นักดนตรีหรือว่าคนกลางคืนนะครับ พนักงานเสิร์ฟพ่อครัว คนรับรถทุกคนนะครับ ก็ สู้ๆแล้วก็หาอาชีพสำรอง สู้กันไปก่อนนะครับ ให้พอก็ฝาก ถึง เจ้าหน้าที่หรือว่า พี่ๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่ตัดสินใจหรือว่า เกี่ยวกับนโยบายนะครับ เรื่องห้ามนักดนตรีเล่นนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปเล่นสดที่บ้านเล่นสดตามสถานที่ต่างๆ แบบ ทำคลิปเอาเองให้คน ให้คนได้ดูได้ฟังกันครับ จะได้หายคิดถึงกันครับ ผมก็คิดถึงดนตรีด้วยมันเป็นงานที่รักที่สุดครับ แล้วก็ก็จะทำต่อไป ต่อเนื่อง ตลอดไปจนไม่มีแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนครับ
โยโยโยก็หายไป หรือว่ามีโมเด็กใหม่ ที่ทำยังไงล่ะทีนี้